พ้อกันยามมื้อเช้ามื้อนี้พี่น้อง อากาศมันบ่ร้อนเนาะ เฮ็ดเวียกแล้วแล้วเลยมาเบิ่งอั่น ที่ มาเบิ่งที่พี่น้องหม้องที่อั่น ป้าอุ๋ยซื้อไว้ สิปลูกหยังดีพี่น้อง บอกใส่แหน่ จะปลูกอะไรดี ยังตกลงกันบ่ได้มึงลักฮั้ว เขาเจ้าเช่าเฮ็ดมันเขาเจ้าอั่น เพิ่นเพิ่นเพิ่นเช่าใส่กันเนาะ ที่ที่ที่แปลงนี้มันนั่นไร่กว่า เพิ่นก็เลยเช่าใส่กันกับแปลงนี้ แปลงนี้สองไร่พี่น้องเอิดเติดงามบ่ มีความคิดอยากได้อีกเดะนี่ มีความคิดอยากได้อยู่สองไร่นี่ อยากได้ให้มันติดกัน งามเนาะ อันนี้เพิ่นปลูกมันล่ะค่ะ เพิ่นธรรมดาเพิ่นสิเช่า สองไร่นี้กับ ไร่นี้แปลงทางหลัง แปลงของป้าอุ๋ยนี่ เพิ่นสิเช่าใส่กัน เพิ่นเช่าปลูกมัน บัดทีนี้เลาะแปลงนี้แปลงแปลง แปลงเพิ่นเลยได้ปลูกสองไร่แค่นี้ เพราะว่า แปลงนี้ป้าอุ๋ยซื้อเอาแล้ว บ่รู้ว่าสิปลูกหยังเดะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังเขาเจ้าก็ถามอยู่หมู่เจ้าซื้อแล้วหมู่เจ้าสิเฮ็ดหยังว่าซั้น เลยบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยัง ยังบ่มีโครงการ จั่งว่า เว้ากันกับพ่อบ้านว่า ปลูกมันแก้วได้บ่ มันแก้วหรือมันเทศหั้นแหมพี่น้อง ปลูกมันแก้วมันสิได้บ่ เพราะว่าอั่นมันบ่มีน้ำ มันเป็นไร่เนาะ เป็นที่ไร่ ที่ไร่ ที่ไร่แหมพี่น้อง มันเลยมันเลยบ่มีน้ำ คันสิปลูกข้าวโพดปลูกอั่น ผัก มันก็ต้องมีน้ำเนาะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้ธรรมดาเพิ่นก็ปลูกมันสำปะหลังไว้แม่นบ่คะ ปลูกมันไว้เป็นปีรายปีเลยนะ ตอนนี้ปลูกมันมันสิทันบ่พี่น้อง สิไปหาพันธุ์มันไสอีกซั้นเดะบัดทีนี้ เหตุผล เพราะเราไม่ได้วางแผนก่อนว่า เราซื้อแล้วเราจะปลูกอะไรจั่งซี้นะ พู้นน่ะพี่น้อง ที่ไร่หนึ่งเลยนี่ค่ะ ที่หนึ่งไร่ เอ่อ หนึ่งไร่กับยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดตาราง เนี่ยมันก็สิเป็นรั้วรอบขอบชิดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เป็นรั้วไป นี่หลักรั้ว อ้อมรั้วไว้ให้เรียบร้อย ทางพู้นก็หม้องมอเตอร์ไซค์ป้าอุ๋ยจอดอยู่ก็เป็น เขาเจ้าจงถนนไว้ เขาเจ้าทงจงถนนไว้หกเมตร พู้นทางนั้นก็เป็นเห็นบ่ขาวจันพานนี่คือทางคอนกรีตแล้ว คือที่แปลงนี้มันสิติดทางสองทาง ทางคอนกรีตทางใหญ่ อั่น ทางหลวงเนาะ ทางใหญ่ทางหลวง แล้วก็มาสุดนี้ สุดนี้แล้วก็เข้ามาในซอยหม้องรถป้าอุ๋ยจอด นี่เขาเจ้าเฮ็ดที่แบ่งที่ไปเลย เพิ่นเพิ่นเพิ่นซื้อที่แล้วไปจัดสรรขายแหมพี่น้อง มันก็เลยเป็น มีฝั่งสองฝั่ง ฝั่งนั้นหม้องเทิบนั่นน่ะก็แม่น เขาเขาจัดสรรแบ่งล็อกขายเห็นไหม ฝั่งนั้น ที่ที่ได้แปดล็อก เมื่อนี้เพิ่นเฮ็ดได้แปดล็อก ล็อกเนี่ยของป้าอุ๋ยนี่มัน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 อยู่นอกเลยนะ มันอยู่นอกอยู่อยู่ติดถนน ติดถนนทั้งสองทางเป็นที่สี่เหลี่ยมมณฑลดีค่ะ อันนี้ก็เป็นหัวซะ คันสิเฮ็ดเรือนนี่อุ้ยงามโพดเด้พี่น้องนี่ที่หม้องนี่ คันสิเฮ็ดเรือนเพราะว่ามันเหมาะมากเลย มันเหมาะเพราะว่ามันมีอั่นถนน ถนนมันติดถนนแล้วมันบ่มีต้นไม้ใหญ่ที่ ที่สิเป็นนั่นเนาะแต่ว่า นั่นก็เป็นป่ายางใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ เลยอั่นล็อกนี้ไปเลยล็อกที่มีหลังคาเทิบไปนี่ ติดกันกับล็อกล็อกที่มีหลังคาเทิบ แต่ว่าบัดทีนี้นี่นี่เขตแดนบ่ค่ะลักลักหัว ลักหัวของที่ที่ป้าอุ๋ยซื้อไว้ แต่ว่ามีความหวังอยากได้อยากได้แปลงนี้ต่อกัน แปลงนี้สองไร่ แต่หาเจ้าของทันได้พ้อ เจ้าของเขาบอกว่า ที่แปลงเนี้ยเอาเป็น ขายฝากไว้ร้านทอง ตอนนี้ร้านทองยึดแล้วแต่ว่าบ่รู้ว่าร้านทองร้านใด ก็เลยบอกให้เพิ่นถามหาให้อยู่ มีความหวังที่อยากจะได้ ได้ต่อกันก็สิงามจั่งซี้นะ แล้วอีกล็อกหนึ่ง มองมองมอง นั่นนะจ้ะมองต้นเอ่อ ใช่ละนี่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 มองต้นนั่น ต้นบักพร้าวมันก็เป็นอีกล็อกหนึ่งงะไร่ไร่กว่ากันไร่เท่ากันนี่แหละหนึ่งไร่ยี่สิบเจ็ดตารางวา ล็อกนั้นเพิ่นก็สิขาย แต่เฮายังบ่ได้นั่นเพราะว่า เฮาอยากได้สองล็อกนี้ก่อน ให้มันติดกัน ให้มันติดกัน มีความอยากได้ งามไหมพี่น้อง เอิดเติดไปคันแปลน <laughs> ต้องต้องวงเล็บว่าคันแปลนเนี่ยเอิดเติดดีดีพี่น้องกันได้เป็นแถวไปนำกันคือสิดี เดี๋ยวสิให้พ่อบ้านมาตัดต้นไม้ต้นนี้ลงอยู่ มันเป็นต้นอะไรไม่รู้อ่ะ ต้นต้นต้นหยังมันมีหนามไหมพี่น้องนี่ไหม ต้นอีหยังหึ เนี่ยอยู่เขตแดนแต่มันมีหนาม มันมีหนามมันมีหนามทั้งต้นเลยเป็นหนามต่อหนาม ตุปูติปิต่อหนาม สิล่ะจ้า อยากได้อยู่ดิ หาเจ้าของให้พ่อก่อนเนี่ย สวยงามมาก ต้องหาเจ้าของให้พ่อ หาเพิ่นเพิ่นบอกว่าสิต้องโทรถามผู้ที่ ผู้ที่เพิ่นเช่าที่นี่บอกว่า โทรถามผู้ที่ดูแล โทรถามผู้ที่ดูแลแล้วก็จะรู้ ก็เลยว่าเออ เดี๋ยวค่อยโทรพักจากแป๊บ <laughs> พักจากแป๊บก่อน โอเคนะคะ มามาเลาะเมืองว่างๆคันสวยกว่านี้บ่มาเด้พี่น้องมันแดดแดดมันจ้าแดดมันจัดแต่ตอนเนี้ยแดดพอดีพอดีบ่ทันได้ร้อนนะ ขับรถก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวอยู่เพราะว่าอากาศมันเย็น ช่วงนี้อากาศเย็นแล้วนะคะดูแลสุขภาพตัวเองด้วย งามบ่พี่น้องเมืองบัดใดก็งามบัดนั้นที่บ่งนี้ สวยงามจ้ะ โอเคค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ พามาพิจารณาว่าสิเฮ็ดหยัง สิปลูกหยังดี บ๊ายบาย